ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ก็ว่างๆครับผมนะครับหายหน้าไปนานครับ วันนี้ก็มาทำคลิปสักหน่อยครับ ก็หลังจากต้นไม้กระแสครับ มันตกนะครับ คือกระแสไม่ค่อยดังหรือว่า แรงเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเข้ามาดูนะครับ ก็เลยไม่มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันมาดูให้หน่อยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วช่วงนี้หายไปนะครับ ก็วันนี้ก็มีคอนเทนต์ใหม่ครับ ไปเจอต้นไม้ที่ ปลูกไว้และไม่ยอมออกหน่อและผมทำการตัดนะครับ หัวนะครับ นอนไว้นะครับ ปรากฏว่าเขา แตกยอดแตกหน่อจากตานะครับ ก็วันนี้มาดูกันนะครับเป็นต้นอะไรนะครับ ต้นนาคราชนะครับ เป็นต้นไม้ใบยาวนะครับ นี่ครับ ผมวางเอาไว้ครับก็ออกมาจากหน่อตานะครับ ปลูกไว้ เกือบ2 ปีครับ ไม่ยอมออกหน่อออกอะไรนะครับ แต่ต้นนี้ครับวางไว้ครับ แล้วไม่ยอมออกหน่อนะครับ ออกแต่ว่า ตรงที่ผมไม่ได้ตัดปลายครับ ก็เหมือนกับต้นของมันเองครับ แต่ตัวนี้ออก1 2 3 4 5 6 7 8แต่ว่าหัวตัวนี้ออกทั้ง8หน่อนะครับ แต่ผมเจอแจ็คพอตอะไรรู้ไหมครับ ต้นนี้ครับ มีด่างนะครับ เห็นไหมครับเขามีด่างนะครับ แสดงว่าต้นนี้มีเชื้อนะครับ ผมถามในกลุ่มแล้วครับ ว่าเขาด่างนะครับต้นนี้นะครับ ตอนนั้นรู้สึกจะแพงมากครับราคาต้นหนึ่งก็เกือบพันนะครับ แต่ผมไปซื้อตอนช่วงประมาณต้นหนึ่ง380 บาทนะครับ ช่วงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้กระแสลงก็น่าจะลงนะครับ ผมก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ราคาเขาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่หน้าประมาณนี้ครับ ลงมาเหมือนเดิมคงไม่เกิน250นะครับ เห็นไหมครับ ได้หลายต้นเลยครับ รอเขา2 ปีนะครับ ไม่ยอมออกหน่อนะครับ ต้องทำแบบนี้เลยนะครับ ตัดข้อวางต้องเสี่ยงหน่อยนะครับ คือไม่ต้องไปถมอะไรเขาเยอะนะครับ ถมไว้ครึ่งท่อนนะครับ ให้เขาโผล่ขึ้นมาครึ่งท่อนนะครับ เดี๋ยวตาเขาก็จะแตกตาตรงมาข้างล่างครับ แต่ข้างบนนี่ก็เริ่มออกแล้วครับ ตาที่ไม่จมดินก็เริ่มออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ตาที่ไม่จมดินก็เริ่มออกแล้วครับ ภูมิใจกับต้นนี้มากครับ ได้ด่างมา1ต้นนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขาจะเรียวยาวนะครับ สวยงามมากครับ ถ้าเขาโตนะครับ ผมเลี้ยงตอนนั้นสูงก็ประมาณ ฟุตกว่าๆนะครับ เป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมนะครับ ต้นนาคราชประทานพรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะชื่อนี้นะครับ นาคราชประทานพร ใบเขายิ่งแก่ยิ่งเข้มยิ่งดำนะครับ ที่ผมสังเกตดูนะครับ บางต้นดำมากนะครับ แต่ตอนนี้เขาเป็นต้นเล็กนะครับ เขียวเขียวประกายสวยงามนะครับ ต้นเล็กๆเขาก็จะต้นลายหน่อยครับเห็นไหมครับ ลายมาก ดินที่ผมใช้ชำก็ดินถุงละ10 บาทนะครับ นี่ครับ ใครที่ว่าไม่ยอมออกหน่อไม่ยอมอะไรก็ลองทำพิธีของผมได้นะครับเผื่อจะได้ อะไรแปลกๆใหม่ๆอย่างพวกนี้นะครับถึงแม้ไม่ใช่ไม้เมล็ดมันก็สามารถกลายได้นะครับ เพราะว่าถ้าเขามีเชื้อด่างเขาอาจจะกลับมาด่างนะครับ อย่างของผมนะครับ นี่ครับ กลับมาด่างนะครับ ทั้งที่ว่าซื้อมา ไม่มีใครบอกว่าด่างเลยนะครับ แสดงว่าเขามีเกิดจากเชื้อด่างเข้ามาหรือไม่เขาก็อาจจะกลายนะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ เดี๋ยวต้องเก็บดูนะครับ ว่าเขาจะเสถียรหรือเปล่าว่าใบอื่นเขาจะด่างไหมครับ แค่ ใบปกติเขาก็สวยแล้วนะครับ นะครับทรงเขาจะประมาณนี้ครับ แต่ใบเขาจะยาวมากเลยครับ ปลูกไว้กระถางทรงสี่เหลี่ยมสูงๆครับจะสวยนะครับ สัก 3-4 ต้นเนี่ยครับ เรียงกันก็จะสวยมากครับ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งครับน่าปลูกสะสมนะครับ หามาปลูกกันได้นะครับ ตอนนี้ ราคาไม้ด่างไม้ปกติครับลงนะครับ คือไม่ใช่ลงครับเขาอาจจะอยู่ในราคาปกติเขานะช่วงนั้นเขาอาจจะขึ้นนะครับ เหมือนกับปั่นกระแสครับ หรือไม่ก็ช่วงนั้นไม้หายากไม่พอนะครับ ไม่พอขายนะครับ ก็ทำให้ไม้ราคาที่สวยๆครับ แพงขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้คนไหนก็คนมาขยายพันธุ์นะครับทำให้ต้นไม้มีเยอะนะครับ เยอะ แล้วก็ทำให้ราคาถูกลงนะครับ supply demand นะ มันไม่เท่ากันนะครับ ความต้องการ ไม่มากแต่ว่าต้นไม้มีเยอะ เมื่อก่อนความต้องการเยอะต้นไม้ไม่ค่อยมีราคาก็เลยแพงเพราะสวนกระแสนะครับ เดี๋ยวผมมานั่งดูวันนี้ก็แปลกใจนะครับ มาเจอนะครับ ปลูกทิ้งไว้ตั้งนานนะครับ กลายเป็นด่างนะครับ วันนี้โดนแจ็คพอตเลยมาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับ ช่วยติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้มีหรือไม่ผมก็จะเปลี่ยนกระแสนะครับ ในการทำจากต้นไม้เป็นการทำแบบชีวิตตามวิถีชีวิตบ้านๆวันนี้ทำอะไรบ้างนี่น่าจะดูดีนะครับ แต่ก็ ไม่มีทีมงานนะครับ ก็ทำอยู่คนเดียวนะครับ ก็น่าจะถือยากจะทำกับข้าวก็น่าจะยากครับ เดินถือไปไหนก็ยากนิดหน่อยนะครับ การตัดต่อเขาไม่ได้ตัดต่อนะครับว่ามือถือผมเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็ตอนนี้คือหาทุนอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ โหลดโปรแกรมที่ดังๆเขาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามือถือคือเวอร์ชั่นเขาไม่ถึงนะครับเขาบอกนะครับ ก็ถ่ายแบบบ้านๆพวกนี้ครับ ถ่ายเล่นไป ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีการตัดต่อไม่มีเสียงเหมือนกับการถ่ายสดพวกนี้ครับ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ถ่ายต้นไม้มาให้ดูครับวันนี้ เป็นต้นไม้เขียวๆสวยๆนะครับ ใบเขาก็แปลกหน่อยครับ ถ้าเป็นอะโลคาเซียจะเป็นไม้จำพวกมีไข่นะครับ จำไว้เลยนะครับอะโลคาเซียไม้จำพวกไข่นะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็พามาดูไม้ที่ วางไว้แล้วก็ลืมนะครับ แล้วก็เจอแจ็คพอตเป็นไม้ด่างขึ้นมานะครับ ก็ เป็นไม้ที่ดีเกินคาดนะครับ ที่ผมคิดว่าจะขยายพันธุ์นะครับ เล่นๆนะครับ กับเจอแจ็คพอตเป็นด่างนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ